บริการ kBankservice ที่ตู้บุญเติม บริการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านตู้บุญเติม เพื่อความสะดวกในการทำธุรกรรมทางเงินสดให้กับลูกค้าของธนาคาร ให้บริการฝากโอนเงินถอนเงินสดเข้าบัญชีกสิกร จ่ายบิลและยืนยันตัวตน ตู้บุญเติมทุกจุดให้บริการเวลา 0.01 ถึง 23:30 น. มาดูวิธียืนยันตัวตน KCHECKID ที่ตู้บุญเติมได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกให้ท่านไปที่ตู้บุญเติมที่รองรับบริการยืนยันตัวตน ที่หน้าจอตู้บุญเติมให้เลือกกลับหน้าเมนูหลัก เลือกเมนูยืนยันตัวตน เลือกเมนูยืนยันตัวตนธนาคารกสิกรไทย สอดบัตรประชาชนที่ตู้บุญเติม หน้าจอจะแสดงข้อความธนาคารกำลังตรวจสอบข้อมูล ดำเนินรายการต่อที่แอป K PLUS ให้ท่านเริ่มสแกนใบหน้าบนแอป K PLUS จนสแกนใบหน้าสำเร็จ ที่ตู้บุญเติมจะแสดงข้อความธนาคารตรวจสอบข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว ให้ดึงบัตรประชาชนออก เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธียืนยันตัวตน KCHECKID ที่ตู้บุญเติม บริการ kbankservice ที่ตู้บุญเติม บริการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านตู้บุญเติม เพิ่มความสะดวกในการทำธุรกรรมทางเงินสดให้กับลูกค้ากสิกรไทย ให้บริการฝากโอนเงินถอนเงินสดเข้าบัญชีกสิกรไทย จ่ายบิลและยืนยันตัวตน โดยบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 0.01 ถึง 23:30 น. ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ